ทริปนี้เราเดินทางมาเที่ยวลาวใต้กันค่ะ มีธรรมชาติสวยๆ สมคำร่ำลือ น้ำตกคอนพะเพ็ง น้ำตกหลี่ผี เดินข้ามสะพานเชือกชมแม่น้ำโขง หวาดเสียวและสนุกมากๆ ค่ะ ทริปนี้เรามากันเอง การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ มาทางจุดผ่านแดนช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งฝั่งลาวก็จะเป็นด่านสากลวังเต่า แขวงจำปาสัก ประเทศลาว เราเดินทางมากันเอง นั่งรถตู้จากจุดผ่านแดนมาปากเซ คนละ 200 บาท อ๋อ แล้วอย่าลืมแลกเงินกีบมาด้วยนะคะ ช่วงที่เราไป 1 บาทเท่ากับ 600 กีบ พอถึงปากเซแล้วนั่งรถตู้มานากะสัน ค่ารถตู้และค่าเรือ 16,000 กีบ นั่งเรือข้ามมาเกาะดอนเดต เราจะค้างที่ดอนเดต 2 คืน ตอนนี้เราก็มาแลกตั๋วเพื่อที่จะลงเรือกัน วันนี้นักท่องเที่ยวก็มีมากพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่ง พอได้ลงเรือแล้วความตื่นเต้นเริ่มมาแล้วค่ะ
Profiter de la ville pour tout faire. Il y avait
หรือว่าสิไปเลยแหล้ว
พอเรือเริ่มออก ธรรมชาติสองข้างทางสวยงามมากๆ นั่งเรือมาประมาณ 15-20 นาที เรือแล่นเข้ามาใกล้ๆ ก็จะเห็นเกาะดอนเดตแล้วค่ะ ต่อไปก็เสิร์ชหาจุดที่พักกัน เราจองมาเปิด GPS หาไม่ยากเลย เดินมาไม่ไกลจากท่าเรือก็เจอแล้ว โรงแรมที่เราจองมา Paradise River View Resort ราคาไม่ถึงพัน รวมอาหารเช้าอีกด้วย โรงแรมจะติดแม่น้ำโขงสวยมากๆ เลยค่ะ หน้าห้องก็จะมีเทอเรสนั่งรับลม ตอนนี้เรามาถึงก็ประมาณบ่ายโมง เก็บของเสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันค่ะ เขาว่ากันว่ามาลาวต้องกินเฝอ เดี๋ยวเราไปกินเฝอกันนะคะ สำหรับในห้องพักก็ประมาณนี้เลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากมีบริการอาหารเช้าแล้ว มื้อเย็นเราก็ฝากท้องไว้ที่นี่ อาหารอร่อยค่ะ และที่นี่อินเทอร์เน็ตก็แรงมากๆ ด้วยนะคะ ออกมาจากที่พักก็จะมีร้านขายของสองข้างทางเลยค่ะ มีทั้งจักรยานเช่า มอเตอร์ไซค์เช่า
กินเบียร์
สำหรับอันนี้คือหน้าตาเฝอของลาวค่ะ ลักษณะก็เป็นก๋วยเตี๋ยว จะมีหมูเป็นชิ้นแล้วให้ผักสดมาเยอะมากเลย ใส่ชามมาใหญ่มากๆ แต่ก็กินหมดกันทุกคน สงสัยจะหิว ปรุงรสด้วยพริกคั่วน้ำมันและบีบมะนาว มีกะปิวางไว้ที่โต๊ะด้วยนะคะ แต่สอบถามแล้วไม่ต้องใส่กะปิลงไปในน้ำซุปกะปิให้เอาจิ้มกับผักสดแล้วกินสดๆเลย ก็แปลกดีนะคะ แต่ก็ไม่กล้าลองชิมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นมาชมพระอาทิตย์ตกที่แม่น้ำโขงกัน ซึ่งร้านนี้จะอยู่หัวมุมสุดของดอนเดต เดินเข้ามากะจะกินข้าวเย็นที่นี่ แต่เขาไม่มีขาย มีขายแต่เบียร์ เลยต้องนั่งจิบเบียร์ชมพระอาทิตย์ตก บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ ต้องเห็นกับตาจะสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้ว หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จ อาหารเช้าที่นี่ก็ไม่แย่เลยค่ะ อร่อยอีกด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปชมน้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งจะต้องลงเรือข้ามไปนากระสันก่อน สำหรับน้ำตกคอนพะเพ็งตั้งอยู่แขวงจำปาสักประเทศลาว ห่างจากเมืองปากเซประมาณ 150 กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเขตแม่น้ำโขงตอนใต้
วิถีสายน้ำนี่ไง เมื่อการเดียว แซงไปแล้ว แล้วก็โบกมือบายบาย ผ่านไปเลย พอฝนตกแล้วมันลมเนี่ย แหว่งแหว่งแหว่ง เอียงไปเอียงมา เอียงไปเอียงมา โอ้
น้ำเจ้าไปได้ข้าวหนึ่งครับ เอ้ย เพิ่นออกข้าวหนึ่งครับ
พอถึงนากระสังแล้วเราจะนั่งรถซาเล้งแบบนี้ไปค่ะ ค่ารถไปน้ำตกคอนพะเพ็งก็ 200,000 กีบ ระยะทางไปกลับก็ 20 กว่าโล ช่วงระหว่างทางบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดนากระสัง ชาวบ้านเอาของมาขายกันเยอะแยะเลย และตอนนี้ก็ออกมานอกเมืองแล้วค่ะ เส้นทางจากนากระสังมาน้ำตกคอนพะเพ็ง ถนนก็ดีใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาถึงเขตอุทยานแล้วค่ะ อุทยานน้ำตกตาดคอนพะเพ็ง บริเวณนี้เป็นทางเข้าอุทยาน มีค่าเข้าชมคนละ 30,000 กีบ คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 50 บาท เดินเข้ามาภายในก็มีความร่มรื่นดีมากเลยค่ะ ภายในอุทยานนอกจากจะมีน้ำตกแล้ว ยังมีซากของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลาวนับถือกัน ซึ่งจัดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ต้นมณีโคตร ชาวลาวมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ อีกทั้งยังเชื่อว่าต้นมณีโคตรมีเพียงต้นเดียวในโลก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์ต้นมณีโคตรกันค่ะ และสันนิษฐานว่าต้นมณีโคตรน่าจะมีอายุมากกว่า 100 ปี หรือหลายร้อยปี หรือเป็นพันๆ ปีแล้วก็ได้ มีลักษณะพิเศษคือเป็นต้นไม้ที่เกิดและเจริญเติบโตในแม่น้ำโขง รากของต้นมณีโคตรไม่ได้ยึดเกาะกับพื้นดิน หากแต่ยึดเกาะกับแก่งหินกลางแม่น้ำโขงอันเชี่ยวกราดแห่งน้ำตกคอนพะเพ็ง และยังมีตำนานเรื่องเล่าขานความมหัศจรรย์มากมาย อย่างเช่น ถ้าใครได้กินผลของต้นมณีโคตรแล้ว จะมีอายุยืนยาว และมีพละกำลังวังชาเหนือมนุษย์ แต่ด้วยความแรงของกระแสน้ำจึงไม่มีใครสามารถผ่านเข้าไปเด็ดผลได้ หรือถ้านำด้านหัวของกิ่งชี้ไปที่ใครคนนั้นก็จะตาย แต่ถ้าใช้ด้านปลายของกิ่งชี้ไปที่คนตายก็จะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ จนทำให้ถูกเรียกขานกันว่า ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น อย่างไรก็ดีในวันนี้ ต้นมณีโคตรที่น้ำตกคอนพะเพ็งได้ล้มตายสิ้นอายุขัยไปจากโลกนี้แล้ว เมื่อวันที่ 19 มีนา 2555 ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของคนลาวจำนวนมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงน้ำตกคอนพะเพ็งแล้วค่ะ เรามาเที่ยวในเดือนธันวา ซึ่งไม่ใช่หน้าฝน น้ำก็จะน้อยลงแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราเดินมาถึง ไฮไลท์ก็จะมีอยู่ 3 จุดค่ะ เดินชมบริเวณตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกข้างในนะคะ เสียงน้ำที่ซัดกับโขดหินเสียงดังมากๆ เลยค่ะ สำหรับชื่อของน้ำตกคอนพะเพ็ง คอนแปลว่าเกาะแก่ง ส่วนพะเพ็งแปลว่าพระจันทร์วันเพ็ญ พอรวมกันแล้วก็จะหมายถึงแก่งจันเพ็ญหรือเกาะพระจันทร์วันเพ็ญ ยิ่งถ้าเรามาในหน้าฝนปริมาณน้ำจะมีมาก ทำให้เราไม่เห็นแนวลาดชันของโขดหิน และเกาะแก่งที่โผล่ขึ้นกลางน้ำ สำหรับความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของน้ำตกคอนพะเพ็ง แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็คือ ในสมัยที่ฝรั่งเศสปกครองลาวในยุคล่าอาณานิคม ผู้ปกครองเหล่านั้นมองว่าคอนพะเพ็งเป็นอุปสรรคในการขนย้ายทรัพยากรออกจากลาว เพราะลักษณะทางกายภาพของคอนพะเพ็งทำให้การเดินเรือในแม่น้ำโขงขาดช่วงไม่ต่อเนื่อง จึงได้ทำการวางแผนระเบิดคอนพะเพ็งทิ้งไป แต่ระเบิดที่วางไว้ในสมัยนั้นกลับไม่ทำงาน ทำให้ฝรั่งเศสปฏิบัติการไม่สำเร็จ ส่งผลให้การขนส่งทางเรือไม่สามารถทำได้ ฝรั่งเศสจึงหันไปสร้างทางรถไฟสายสั้นๆ ขึ้นบนดอนเดตแทน ซึ่งในวันนี้ทางรถไฟสายนั้นก็ยังคงอยู่ แต่เก่ามากใช้การไม่ได้แล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวลาวเชื่อว่าเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคอนพะเพ็ง ซึ่งไม่ใช่แค่ระเบิดไม่ทำงาน แต่มีเสียงร่ำลือกันว่าแก่งคอนพะเพ็งมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เครื่องบินตกอีกด้วย เพราะเคยมีเครื่องบินตกในบริเวณนั้น เสียงกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดดังมากไปทั่วอุทยาน และเราก็เดินทางมาถึงจุดไฮไลท์จุดสุดท้ายแล้วค่ะ จากนี้ก็เดินทางกลับที่พักก่อน เดี๋ยวช่วงตอนเย็นเราจะไปดูน้ำตกหลี่ผีกันค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because
ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงเย็น เราจะเดินทางไปชมน้ำตกหลี่ผีกันค่ะ เราจะปั่นจักรยานชมวิถีชีวิตชาวบ้านจากดอนคอน ปั่นข้ามสะพานประวัติศาสตร์ที่เชื่อมต่อระหว่างดอนเดตกับดอนคอน ชมหัวรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์ ยุคสงครามเฟื่องฟู ผ่านท้องนาชนบทฝูงวัวควายไปยังน้ำตกหลี่ผี ชมแม่น้ำสายเลือดที่ไหลสู่เกาะแก่งอันตรการตา หลี่ผีเป็นน้ำตกที่เกิดจากลำน้ำโขงเปลี่ยนระดับทรุดตัวลง จากท้องน้ำปกติประมาณ 25-30 เมตร น้ำในลำน้ำโขงจึงไหลตก กลายเป็นน้ำตกที่ไม่ได้ตกจากภูเขาเหมือนน้ำตกโดยทั่วไป และพื้นใต้ลำน้ำที่หลี่ผีไม่ใช่พื้นดิน เป็นพื้นหินที่ทรุดตัวลงระดับสูงระดับต่ำต่างกันไป ทำให้น้ำตกกลายเป็นหลายสาย เป็นน้ำตกจากซอกเล็กซอกน้อย สูงต่ำระดับต่างกัน มีความสวยงามที่ตื่นตาตื่นใจ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกที่ยังมีน้ำไม่ไหลเชี่ยวมากนัก สำหรับนักท่องเที่ยวก็มีมากพอสมควรค่ะ มีทั้งคนไทยและต่างชาติ เดินไปด้านในจะมีสะพานเชือกและมีซิปไลน์ เรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 내가 난 네 모습 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데
เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสะพานเชือกกันค่ะสำหรับค่าตั๋วเดินสะพานก็อยู่ที่ 200,000 กีบต่อคน นอกจากนี้ยังมีซิปไลน์และบริการถ่ายภาพจากโดรน มาครั้งนี้เราเดินสะพานเชือกก็หวาดเสียวแล้วค่ะ ไว้ถ้าได้มาอีกค่อยเล่นซิปไลน์นะคะ มองไปข้างล่างหวาดเสียวมากเลยค่ะ น้ำเชี่ยวกราดมากๆ
하는 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Say I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 날 떠올린 거야. Say I'm really fine.
ชมความสวยงามของน้ำตกหลี่ผีแล้ว ปั่นจักรยานออกมา ชมวิถีชาวบ้านของชาวลาวสองข้างทาง มาจนถึงหัวรถจักรโบราณ ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองลาว เป็นรถจักรไอน้ำสร้างขึ้นเพื่อขนส่งสินค้าในช่วงนั้น ปัจจุบันหัวรถจักรโบราณตั้งอยู่ระหว่างทางการเดินทางไปชมน้ำตกหลี่ผี เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมและเก็บภาพหัวรถจักรโบราณนี้นั่นเอง ปั่นจักรยานมาจนถึงทางเชื่อมระหว่างดอนเดตกับดอนคอน ซึ่งเคยเป็นสะพานรถไฟสายประวัติศาสตร์ สร้างโดยชาวฝรั่งเศส แต่เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น การเดินรถจึงหยุดชะงัก รถไฟเที่ยวสุดท้ายเดินรถในปี 2483 หลังจากนั้นเป็นต้นมาการรถไฟสายนี้ก็ถูกทิ้งร้าง ไม่ได้ใช้ประโยชน์อันใดอีก เหลือเพียงซากสะพาน หัวรถจักรและคันทางเป็นอนุสรณ์
ดอนคอน
สำหรับวันนี้ขอจบทริปเที่ยวลาวไปก่อนค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
I say I'm really fine. 아무렇지 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. So I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을